One two three get start เริ่มแล้วค่ะอาออส
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับอาออสบัญชาเหมบุตรนะคะ
สวัสดีครับ
นักพากย์รุ่นใหญ่นะคะ เข้าสู่YungTube Channel ค่ะ
สวัสดีครับ <chuckles>
เย้ สวัสดีค่ะอาออสเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานเลยนะคะ ที่เป็นนักพากย์รุ่นใหญ่มากมาตั้งแต่ CVD International
อ๋อ ครับ ก็ไม่มากหรอกครับ
ใช่ไหมคะ โอ้ย
ยังเป็นรุ่นน้องหลายท่านเหมือนกัน
โอ้หนูว่านี่ก็ <laughs> นี่ก็ใหญ่มากลายครามเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> ครับ
เป็น ปูชนียบุคคลของวงการพากย์แล้วก็เป็นคุณพ่อของนักพากย์สาวที่กำลังฮอตมากๆในตอนนี้ด้วยคือน้องแอม
<chuckles> ครับ
นพวรรณเหมบุตรนะคะ
ครับ <chuckles>
อาออสรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีคนมาให้ยุ่งเนี่ยแบบสัมภาษณ์อาออสหลายคนมาก
โอ้โฮ
บอกว่าอยากให้ยุ่งอ่ะสัมภาษณ์อาออสหน่อยนะคะ
<chuckles>
อ่ะอาออสเล่าประวัติความเป็นมาเป็นไปสู่เส้นทางนี้หน่อยได้ไหมคะว่าอาออสเนี่ยพากย์มากี่ปีแล้วคะ
โอ้ ผมพากย์มาสมัยหนัง 16 นะครับ ภาพยนตร์ 16 มม. คือเรียกว่า บรรพบุรุษของผมเนี่ยทำหนังมาเลย คือกุหลาบทิพย์ภาพยนตร์นะครับ
หมายความว่า
คุณตาของผม
อ๋อเหรอคะ
คุณตาเล็กกุหลาบทิพย์
ก็คือที่บ้านของอาออสเนี่ยคือทำภาพยนตร์เหรอคะเป็นโรงหนังเหรอคะ
คือเป็นเจ้าของหน่วยหนังเร่จัดจำหน่ายภาพยนตร์
อ๋อ
ในยุคนั้นกุหลาบทิพย์ท่าพระจันทร์ ซึ่งวงการกลางแปลงวงการหนังจะต้องรู้จักในห้างเล็กกุหลาบทิพย์
อ๋อ
ซึ่งมีศักดิ์เป็นคุณตาของผม
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ครับ
แล้วอาออสเนี่ยคือได้พากย์กลางแปลงด้วยไหมคะ
พากย์ครับ พากย์กลางแปลง
อ๋อ
พากย์กลางแปลงนานมากครับ จนกระทั่งมาตั้งจอเอง
อืม
มีจอเป็นของตนเอง
อ๋อ
แล้วก็ล้มเลิก ก็เปลี่ยนแปลงมาตลอด
เดี๋ยวยุ่งขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะออสค่ะเนื่องจากว่าเรามีเวลานะหนูขอแบบนิดนึงคือยุ่งอยากรู้จริงๆค่ะว่าอาออสเนี่ยคือโตขึ้นมาในบ้านของคนทำโรงหนัง
ครับ ก็ไม่ใช่ทำโรงหนัง
ใช่ไหมคะ
คือจัดจำหน่ายหนังแล้วก็สร้างหนัง
อ๋อ อ๋อจัดจำหน่ายแล้วสร้างเองเลยเหรอคะโอ้โห
รับซื้อหนังหาสร้างเองก็เคยสร้างครับ
โห
คือคุณแม่ของผม คุณแม่สมนึกเหมบุตร ผู้สร้างอินทรีทองนะครับ
อินทรีทอง
ใช่ครับ อินทรีทอง
เออ สมัยก่อน
ที่มิตรชัยบัญชาเสียชีวิต
อ๋อเหรอคะ
ปี 2513 ครับ
โอ้โฮ
ครับ
แล้วคืออาออสเนี่ยเติบโตมากับบ้านที่
โอ้โฮอยู่คลุกคลีอยู่ที่นั่นเลยครับ
สร้างหนัง
ครับ
แล้วอาออสคือรู้สึกว่าอยากจะเป็นนักพากย์เหรอคะหรือยังไงเอ่ย
โอ้ ตอนผมพากย์ก่อนครับ
ฮะ
อินทรีทองนี่หนัง 35 นะครับ แต่ผมพากย์สมัยหนัง 16 ผมพากย์ตั้งอายุ 16 15 เต็มๆ กึกเริ่ม 16 อะครับ
งั้นยุ่งถามอาออสนิดนึงว่าอาออสโตมาพากย์ตอนอายุ16อาออสมีจุดเริ่มต้นยังไงอะคะในการ
ครับ คือ
พากย์หนังอะค่ะ
เรื่องเรียนผมเกเรียนไม่จบหรอกครับ
อ๋อ
ทีนี้คุณอาจินตนากุหลาบทิพย์ ซึ่งเป็นเจ้าของวัชระภาพยนตร์
ค่ะ
จินตนาฟิล์ม ก็เห็นว่าคุณพ่อเห็นว่า ไม่ได้ดีแน่เรื่องเรียน
อา
ผมก็ อาสาจะเป็นเด็กวาง background ก่อน
บาง
หนัง16เป็นเด็กวางเพลงฮะ
อ๋อเหรอคะ
ให้เสียงเพลงในหนังฮะ
อ๋อเหรอคะ
ครับทำเอฟเฟกต์ให้วางเพลงในหนัง 16
เหมือนเหมือนพวกเวลาม้าวิ่งก็ต้องมีกุบกับ
ใช่ใช่ครับทำหมดเลยเสียงเพลงอะไรทำหมดเลย
อ๋อ อันนี้เขาต้องมีคนวางเรียกว่าคนวางแบ็กกราวนด์
นะเราต้องเป็นหน้าที่นี้เวลาเสียงปืนเสียงอะไรเราเป็นคนทำหมด
อ๋อ เช่นอ๋อทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
คน คนพากย์ก็จะพากย์เป็นคนเดียวใช่ไหมฮะเรามีรถยนต์มาแล้วก็วางแผ่นรถยนต์เราดูหนังซ้อมหนังมาแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ก่อนจะไปเริ่มเดินสายแล้วก็ดูหนังซ้อมหนังมาก่อนรอบหนึ่ง
อ๋อ
ตรงนี้จะมีรถยนต์มาตรงนี้จะมีเอฟเฟกต์อะไรตรงนี้จะมีเสียงปืนหรือเสียงอะไร หน้าที่เราอยู่ที่เราทั้งหมดเลย
อืม
หนังสมัยนั้น16ก็ไปเดินสายเนี่ย ใช้ผู้ร่วมงาน4คน นักพากย์ผู้หญิงนักพากย์ผู้ชาย
ค่ะ อ๋อ
ผมเรียกว่าคนวาง background
อ๋อ
แล้วก็มี checker 1คนไปกันเลยครับสายใต้
Checker นี่คือหน้าที่ทำอะไรคะ
เช็คยอดหนังครับ ไปเช็คยอดหนังที่โรง
อืม อืม
เช็คจำนวนคนเช็คจำนวน
อ๋อว่ามีคนดูกี่คน
ครับรอบนี้เท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่
อ๋อ
เพื่อ รักษาผลประโยชน์ของบริษัท
อ๋อ
และหลังจากนั้นจะมาแบ่งกับโรงอีกทีหนึ่งครับ
อ๋ออ๋อแสดงว่าอาอ๊อดเนี่ยจะอยู่ในยุคที่มีผู้หญิงคนชายคนแล้วไม่ได้ไม่ใช่ยุคที่เป็นผู้ชายคนเดียวพากย์
ครับ ยัง
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ตอนนั้นยัง ปีนั้นยังครับปีนั้นยัง
อ๋อ อ๋อเอ๊ะแต่ว่าผู้หญิง กับผู้ชายพากย์นี่คือเป็นยุคหลังจากที่ผู้ชายพากย์คนเดียวทั้งหมดทั้งเรื่องก่อนเปล่าคะ
ไม่ฮะ
อ้าวเหรอคะ
ครับคือถ้าหนังโรงสมัยก่อนหนัง16นี้จะต้องคู่ ผู้ชายพากย์คนเดียวไม่ได้
อ๋อ
มันจะไม่ธรรมชาติเป็นฝืนไป
อ๋อ
ต้องใช้ชายหนึ่งหญิงหนึ่งหรือบางทีชายสองหญิงสองนะครับ แล้วแต่หนังบางทีคนเยอะก็พากย์คนเดียวฮะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
อย่างไปเป็นหนังบู๊เนี่ยโอ้โห1 ต่อ 7เนี่ย ตั้ง7-8คนพวกพระเอกแล้วมีผู้ร้ายอีกเป็นร้อย
เออ เออ
ก็พากย์คนเดียวฮะ
เออแล้วมันจะพากย์ทันได้ไงนะอาอ๊อด
ทันครับพากย์ทันเขาต้องพากย์ทัน
โอ้เหรอคะ
ครับพอพากย์ไปก็ชินจำ เรียกว่าพากย์จนติดบทพากย์เลยครับ
โอ
คือเรื่องหนึ่งบางคนพากย์3
้
เดือน
อืมเรื่องเดียวเนี่ยนะคะ
ครับก็ไปเดินสายไง เดินสายใต้สายเหนือสายอีสาน
อ๋อ
สายใต้นี่ก็ยิงตั้งแต่ชุมพรไปถึงสุไหงโกลก3 เดือนนะครับไปทีหนึ่ง
อ๋อ อืม โอ้งั้นยุ
ขึ้นสายใต้ไปเนี่ย
หลังจากที่ถามนิดหนึ่งค่ะอาอ๊อดเนี่ยเป็นเด็กวางแบ็กกราวนด์
ครับวาง background ก่อน
นานกี่ปีคะกว่าที่จะแบบเริ่มขยับขยายมาเป็นคนพากย์
โอ้โห วาง background เรื่องเดียวครับ
อืม
3 เดือนครับ
เรื่องหนึ่ง3เดือน
ครับ
อ๋ออาอ๊อดวางแค่เรื่องเดียวเท่านั้นน่ะ
ครับไปใต้แล้วก็กลับไปภาคใต้
แล้วหลังจากนั้นก็คือ
แล้วกลับมาก็เผอิญว่า คุณแกเสียชีวิตไปแล้วพี่เป้า
ค่ะ
แกไปเป็นผู้กำกับหนังอยู่ล็อกหลังแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
หนังจะต้องไปฉายที่บางปะกอก
อะฮะ
ปิดวิก
อือฮึ
เป็นแบบงั้นวันวัดอะแต่เป็นวิกธรรมดาเนี่ยก็
ค่ะ
เหมือนแกจะส่งผมฮะแกไม่ไปฮะ
อ๋อ
จนมืดแล้ว โรงหนังก็เปิดเพลงมาร์ชจะฉายแล้ว
เออ อ๋อ
เมื่อก่อนก่อนหนังจะฉายจะเปิดเพลงมาร์ชมีเปิดเพลงมาร์ชเรียกคนกันใช่ไหม
อ๋อเหรอคะอ๋อยุ่ง
คือเอ้า
ไม่ทัน
จน2 ทุ่มแล้วนักพากย์สองทุ่มสิบนาทีนักพากย์ยังไม่มานักพากย์ผู้ชาย
อืม ก็ยังไม่มา เออ
นักพากย์ผู้หญิงมาแล้ว
อ๋อ
ทำไงครับคณะปรึกษากับเช็คเกอร์ เอ้า เรื่องนี้ออสไปวาง background มานี่
อา
พากย์เลยสิ
แล้วตอนนั้นอาอ๊อดทำไงอะคือเราไม่เคยพากย์มาก่อนเลย
ไหวเลย ไม่เคยยังไม่เคยก็
แล้ว
แต่ชินกับหนังไง
แต่ว่าอาอ๊อดน่ะคือทำมา3เดือนแล้ว
เราเปิดเพลงจนรู้หน้าหนังหมดแหละ
แล้วอาอ๊อดก็คือจำ dialogue ได้หมดเลย
ก็ถ้าจะหมดแต่ว่าเราก็ต้องอาศัยบทซึ่งเป็นเหมือน
อ๋อ
อาจารย์ของเราเหมือนกันนะฮะต้องดูบท
เออ
ก็
แล้วยังไงคะ
เอาสิครับ
เอ๊ย
ทำไงนะ
ตื่นเต้นไหมอะ
ถึงแม้ว่าโทษนะเขาเรียกว่าผีถึงป่าช้าแล้วอะไม่เผาก็ต้องฝังอะ
เออ อะค่ะ
ก็เอ้าคนก็แน่นโรงแล้วครับ
เออ
ก็โดดลงไปพากย์เลยครับ
ไม่แล้วครั้งแรกของอาอ๊อดเป็นไงอะคะ
ครั้งแรกเลยก็ผ่านไปได้ดีครับ
เฮ้ยจริงเหรอคะ
ปรากฏว่า
อาอ๊อดตื่นเต้นมากไหมสั่นไหมถามจริง
ผมว่าไม่ตื่นเต้นนะเพราะมันชินอะ
เหรอคะ
ผมนั่งอยู่หน้าที่นี้จนแทบจะเป็นนักพากย์คนหนึ่งแล้วเหมือนกันตอนนั้นแต่ว่าอะไรไม่ได้พากย์ไง
แต่ไม่เคยเปล่งเสียงเลยแล้วมาเปล่งเสียงก็ไม่
ไม่เคยเคยฮะคือไปตามโรงนี้มีตัวอย่างเราก็ รักพูดตัวอย่างเรื่องนี้
อ๋อ
เรื่องนี้ฉายวันนี้วันนี้ของโรงนี้อย่าลืมติดตาม
อ๋ออ๋อหลายๆคนเริ่มจากตรงนั้นนะอย่างน้าบุญชนะก็เริ่มจากเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะเด็กประกาศ
นั่นแหละครับ ครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า
ก่อน
แต่เรายังไม่ประกาศเราไปทะลึ่งไปยุ่งกับเขาโรงเขาเอง
อ๋อ
ขอพูดตัวอย่างหน่อยนะ โรงเขาก็ชอบดิ
อ๋อเหรอคะ
ก็ไม่ต้องเปลืองคนเขาให้เราไปช่วยเขาภาพยนตร์เรื่องนี้ฉายโปรแกรมหน้าอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วพอหลังจากอาอ๊อดพากย์ครั้งนั้นแล้ว
ครับ
คือก็ไม่กลับมาเป็น Checker อีกเลย
ก็ไม่กลับแล้วไม่เป็น background แล้วครับทีนี้
เอออ๋อๆเออ background อ๋อขอโทษค่ะเป็น background
อา ก็ ผู้หญิงนักพากย์ผู้หญิงที่พากย์ด้วย
อะฮะ
คนที่ไปร่วมงานที่ไปที่ฉายที่วิกบางประกอบบอกโอ้ยอ้อนพากย์นะเมื่อคืนพากย์ดี
เหรอคะ
คนชอบเอาละสิทีนี้
อ๋อเหรอคะ
อาผมก็เหมือนเห็นแววมั้งเออ
เออ
เดี๋ยวเรื่องนี้เอาไปพากย์เลยส่งเรื่องนี้ไป
ค่ะ
ก็พากย์ไปเรื่อยส่งให้พากย์เรื่อย ก็พากย์ลงชั้นสองในกรุงเทพอะฮะสมัยนั้น
อ๋อตอนหลังอาอ๊อดก็เลยแบบ
ครับ
มุ่งมาทางนี้เลย
ก็เลยต้องเอาทางนี้ครับต้องอาชีพนี้
อ๋อ
ครับ
หลังจากนั้นก็คืออาอ๊อดพากย์หนังโรงมากี่ปีเหรอคะหนังโรงที่เป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะกลางแปลง
โอ้ตั้งแต่2510
โอ้หนูยังไม่เกิดเลย
2510
โอ้
ที่สร้างชื่อให้ผมเลยก็คือ เหนือเกล้า แก้วกาหลง 2511
โอ้แล้วอาอ๊อดมีชื่อในวงการพากย์หนังกลางแปลงไหมคะ
โอ้จนตอนภาคหนัง16มีชื่อใช้ชื่อบัญชาเนี่ยแหละครับ
เหรอคะ
แต่ทีนี้ วงการกลางแปลงเนี่ย
อา
ก็ใช้ชื่ออย่างก็ เล่นๆกันคิดเล่นๆตอนนั้นสมัยนั้น
อ๋อ
อาหลองภักดีวิจิตรแกจะสร้างหนังเรื่องยิ้มสยาม
ค่ะ
ผมกับพวกวัยรุ่นเดียวกันก็เลย เขาอาหลองสร้างยิ้มสยามพวกเราแสบสยามทำไมนั้นเป็นเด็กวัยรุ่นเกย์ๆอยู่แถวท่าพระจันทร์ไงฮะ
อ๋อ อ๋อ
ตามวันมหาชาเอ้ยใช้ไอ้แสบสยามแสบสยามดี ก็ทีนี้พอพากย์หนังเราก็นึกใช้ชื่อพูดเล่นๆพูดเล่นๆกับจอหนังเนี่ยครับ
อา ค่ะ
เขาจะมีการตัดชื่อนักพากย์กลางแปลงเนี่ยติดใต้จอ
อ๋อ อ๋อเขาจะต้องมีการโพรโมต
ฮะแต่ว่าผมเป็นคนแรกเลยนะ
อืม เหรอคะ
คือผมพากย์หนังผมไม่ประกาศชื่อพากย์
อ้าวทำไมอะคะ
คือไม่ค่อยอยากประกาศยังไงไม่รู้แต่คนอื่นเขาประกาศนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
ทีนี
หนูนึกว่ามันเป็นการเรียกคน
้เจ้าของจอเจ้าภาพก็จะมาหา บอกว่าอยากได้คนนั้นคนนั้นชื่ออะไรไม่รู้คนที่พากย์วันนั้นน่ะ
อืม อืม
เขาก็นึกไม่ออกทีนี้เจ้าของจอถามอ๋อ คุณใช้ชื่อเวลาพากย์หนังจะประกาศหน่อยสิ บอกผมประกาศแล้วค่าตัวเพื่อเพิ่มไหมล่ะ
อ๋อ
ผมก็พูดเล่นกับเจ้าของจอ
อา อะฮะ
เขาก็หัวเราะอะไรครับเขาถามจริงคุณจะใช้ชื่ออะไรเนี่ยพากย์หนังเนี่ย ผมพูดเล่นนะ
อา
แสบสยามผมพูดคำเนี้ย
แล้วได้อย่างงั้นจริง
เจ้าของจอคือสุนันท์ภาพยนตร์
ๆค่ะ
ไปตัดชื่อแสบสยามภาคว่าติดใต้จอ เป็นคนแรกครับที่ตลาดกระทุ่มแบน
เหรอคะ
ครับภาคเรื่องเดอะหมอผีเด็กเซอร์ซิส
อ๋อ
คนก็แปลกฮะเด็กก็มายืนหน้าจอเฮ้ย มันคือไม่มีอ่ะมีผมคนแรกพูดได้เลยฮะ
<chuckles>
สุนันท์ภาพยนตร์ก็ไปตัดมาให้ผม เอ้าเอางี้เลยผมมาผมเนี่ยเอ้าเอางี้เลยเอางี้คุณอยากไปประกาศชื่อ
อ๋อ เออ
มันก็เลยเป็นทีนี้ทุกคนก็จะติดชื่อหมดเลยนะภาค
<chuckles> อ๋อโอ้โฮนี่เราเป็น
ดอกคำใต้มีในเบิ้มนะเบิ้มนี่ก็โชคชัยภาค
อ๋อเหรอคะ
ดอกคำใต้ภาคครับจะมีชื่อแบบนี้เลยที่ตั้ง8จังหวัดนะ
อ๋อ
8จังหวัดนี้จากนครปฐมไปจนถึง
อืม
ราชบุรีนะครับ
คือนี่คือสายหนังเนี่ยก็รู้จักกันหมดเลยเปล่าคะอาอ๊อด
มันก็เป็นสายไงฮะถ้า8จังหวัดก็ จากนครปฐมถึงราชบุรีถึงเพชรบุรีจะรู้จักกันหมดเลย
อา อ๋อเหรอคะ
ครับสายอีสานก็จะรู้จักนะครับน้อยก็คือสายใครสายมันไงฮะ
อ๋อแล้วอย่างของอาอ๊อดนี่คือสายไหนคะ
แต่ วงกว้างต้องรู้จักผมก็8จังหวัดเนี่ยถ้าคิดแล้ว
ไปจากของอาอ๊อดนี่คือสายเหนือหรือสาย
8จังหวัด แต่ถ้าหนัง16ที่พลาดก็ไปทั่วนะ
อ๋อ
แต่กลางแปลงนี่เราอยู่8จังหวัด
อืมโอ้สมัยก่อนแล้วอย่างเงี้ยคือกว่าที่เราอยู่ตรงนั้นน่ะมานานพอสมควร
ครับ
แล้วอาอ๊อดมาอยู่ CVD International ได้ยังไงอะคะ
อันเริ่มต้นก่อนทีแรกก็มาอยู่กับพี่ชูชาติอินทร์นะ
อ๋อก็คือว่าอาอ๊อดเนี่ยก็คือมาอยู่อินซีเปล่าคะ
อินซีเนี่ยผมเข้าไปคนแรก
อ้าวจริงเหรอคะ
พี่ชาติก่อนจะตั้งชื่ออินซีผมนี่อยู่ด้วยเลย
ฮะไม่แล้วคืออาอ๊อดรู้จักกับอาชูได้ไงอะคะ
อาชูนี่สมัยนั้น ผมพากหนัง35 มม.คน
เออ
ไม่รู้ผมคนแรกก่อน ผมพากเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง
อ๋อ
ภาคบรรจบเจริญพร
ค่ะ
คุณพี่คุณแผนเป็นคน เรียกผมไปพากแล้วก็ พากหนังครูรังสีทุกเรื่อง ที่ครูรังสีทัศนพยัคฆ์กำกับ
เออ ค่ะ
ก็ไปเจอ หนังเรื่อง ที่เขาเรียกพิชาติอินทร์ไปพากย์หรือ บัวลำพูฮะ
อ๋อ
หนังครูรังสีหนัง70 มม.นะยุคนั้น
มันก็คือค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
บัวลำพู ครับมานพอัศวเทพ
อ๋อ หนูอาจจะยังไม่ทันแต่ว่าคือ
ครับอาจารย์ ทีนี้ก็
อะฮะ
มาเจอพิชาติพี่ชาติก็ไปพากย์
ค่ะ
ก็เลยรู้จักกับพิชาติ
อ๋อ
แล้วมาพากย์ร่วมกันพิชาติเรียกไปพากย์ไปพากย์ร่วมกันเรื่อง11 มม.หลังจากนั้นพิชาติก็มีงานเลย
อืม
หนังไทยก่อนหนังสายมาก่อนนะ
คืองั้นยุ่งถามนิดนึงค่ะอาอ๊อดค่ะคืออย่างอาชูชาติเนี่ยแกก็คือเป็นสายกลางแปลงมาก่อนเหมือนกันเอาไม่ใช่เลยเหรอคะ
ไม่ครับไม่ฮะพี่ชาตินี่ไม่ได้แกประวัติแกเนี่ยแกเรียนเทคนิค
อ๋อ
สอสะพานมอญอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นช่างแล้วก็อยู่ช่องเจ็ด สีช่องเจ็ดสี
ก็คือแกเป็นนักพากย์ที่ช่องเจ็ดเลย
แล้วก็พากย์
เออ
หนังที่ช่องเจ็ดเลยไปพากย์ครับ
เหรอคะ แล้วก็คือแกก็มาเจอกับอาอ๊อด
มาแล้วก็แกก็มา จัดทีมพากย์หนัง35
อา
เพราะคนเลยรู้จักแก
ค่ะ
นะมาคู่กับพี่รองพี่รองมาก่อน
อ๋อมากับอรองเขามูลคดี
ฮะพี่รองข้อมูลดีมาก่อนเลย
อืมโอ้โฮนี่มันประวัตินี้เก่าแก่มาก
แล้วมาพี่ชาติสมัยนั้นคู่กันเนี่ยมีสองคนเนี่ย
ค่ะ
ถ้ากรุงไพโรจน์กับพี่ชาติพี่รองจะต้องคู่กันไปตลอดเลย
อ๋อเหรอคะ
ถ้าประกบกันพวกนี้พี่ชาติพี่รองจะคู่กันมาตลอด
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็มีบางเรื่องพี่ชาติเขารับงานเองเจ้าของไหนติดต่อเอง
ค่ะ ค่ะ
พี่ชาติก็เรียกผมไปพากย์
อ๋อ
อยู่กับทีมแกเลย
ก็คือนั่นคือจุดเริ่มต้นของอินทรี
อย่าง
ยัง
พี่ชาติมาเริ่มงานกับเสียงเอก พี่ต้อยสิริพรก่อน
อ้าวเหรอคะ
มาอยู่ทีมเสียงเอกก่อน
โอ้ก่อนที่จะมีทีมอินทรีเนี่ยจะมี
ยัง
ทีมเสียงเอกก่อน
พี่ชาติไปร่วมงานอยู่กับเสียงเอกพี่ต้อยสิริพรก่อน
อ๋อโอ้โฮนี่เรื่องนี้มันแล้ว
โอ้
ทีมเสียงเอกที่เริ่มต้นนี่มีใครบ้างอะคะอาอ๊อดคะ
ทีมเสียงเอกที่เริ่มต้นก็มีพี่สิริพรพี่ต้อยสิริพร
ที่พากย์เป็นโอชินในสมัย
อาสะอาดเปี่ยมพงศารใช่ครับ
โบราณ
อาสะอาดเปี่ยมพงศารนี่ป๋าดม
อ๋อป๋าดม
ป๋าอุดมสุนทรจามร
อ๋อแกเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วพี่รอง
อ๋ออารองเขาโอ้โฮรุ่นใหญ่
คุณปิยะนี่ก็ด้วยใช่ฮะแล้วก็คุณต่อยพจมานนี่ก็อีกรุ่นหนึ่งเหมือนกัน
อ๋ออาปิยะอ๋อโอ๊ต อ๋อแล้วอาโอ๊ตจักริดด้วยเลยไหมคะ
นั่นนะฮะคุณโอ๊ตด้วย
โอ้แล้วก็มีอาอ๊อดด้วยเลยนั่น
ไม่ผมยังผมอยู่ยังนอก
อ๋อ
พี่ชาติก็ยังพากย์อยู่กับเสียงเอกก่อน
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
แล้วเกิดมีปัญหา
อ๋อ
แต่ตอนนั้นผมก็พากย์หนังไทยกับพี่ชาติอยู่แล้ว ผมก็ขับรถช่วยขับรถพี่ชาติ
อืม ค่ะ
มีวันไปที่รัฐฟิล์ม
อืม
มีปัญหาอะไรไม่ทราบพี่ชาติแก โกรธ ตั้งทีมเอง
อืม
ก็เลยคิดก็เริ่มตั้งทีมนักพากย์
ค่ะ
ทั้งไทยก่อนแล้วก็พากย์หนังเทศเริ่มฮิตแล้วไงวิดีโอเริ่มฮิต
อ๋อเริ่มมีวิดีโอแล้ว
เริ่มนะครับเริ่มวิดีโอพี่ชาติแกก็
อืม
คิดไปคิดมาแกก็คุยเลยนะ อาปยาอินทรี
อ๋อ
ไม่สนใจเสียงนกกระจอกเสียงอะไรเสียงอะไร
อ
แกก็เลยืใช้ชื่อว่าอินทรี
ม อื ม
อินทรีของแกนี่อินทรีไม่มียอยักษ์กรันนะ อินทรี
อินทรี อ๋อก็คือนกอินทรีพญาอินทรีนั่นแหละ
นะฮะใช่
อืม
นั่นแหละก็เริ่มมาตั้งแต่บัดนั้นเลย
ก็คืออาอ๊อดเนี่ยเป็นรุ่นแรกของอินทรีเลย
อินทรี ก็จะว่าใช่ก็ได้นะฮะ
อ๋อแล้วรุ่นกลุ่มแรกกลุ่มแรกที่เป็นทีมอินทรีนี่มีใครบ้างอะคะอาอ๊อด
โอ้พี่ชาติแกดึงมาเยอะหลายคน
มี
แล้วก็ตอนหลังก็มีนักเรียนเข้ามา
อ๋อ แล้วผู้หญิงที่เป็นนางเอกในรุ่นนั้นนะคะ
ผู้หญิงที่เป็นนางเอกรุ่นนั้น
ในยุคแรกของอินทรีเลยอะคะ
มี เจ๊อ้อยสุมาลีนี่ก็นางเอก
อ๋ออาอ้อยสุมาลีนี่เป็นนางเอกของอินทรีมาก่อน
ครับ ครับไปพากย์หนังไทยก็พากย์
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
หลายคนนะหลายคน
โอ้
พี่แอดจีรภาปัญจศีล
อ๋ออันนี้หนูเกิดไม่ทันละหนูไม่ทันละ
ครับ
แล้วคือพอตรงนั้นมาเนี่ยอาอ๊อดอยู่กับอินทรีอย่างนั้นน่ะมากี่ปีเหรอคะ
อยู่กับอินทรีได้2 ปี
2 ปีก็ถือว่าไม่นานเนาะ
ไม่นาน
ก่อนที่อาอ๊อดเนี่ยจะผันตัวไปเข้า CVD International ซึ่งยาวนาน
ก็ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เรามีจุดพลิกผันยังไงเอ่ยถึงไปเข้าCVD อะคะ
คือ ก็ ปัญหาหยุมหยิมเกี่ยวกับใน
อืมในทีม
ของพิชาตินะ
อ๋อเอ๊ะแล้วอย่างนี้อาอ๊อดได้อยู่เสียงเอกด้วยไหม
ไม่ได้อยู่ไม่ได้เข้าไป
อ๋ออาอ๊อดไม่เคยอยู่เสียงเอกเลยเหรอคะอ๋อไม่เคยอ๋ออยู่อินซี
ไม่เคย ครับ ก็ มาตั้ง มาอยู่ CVD ก่อน
อ๋อ
ก็โดนเรียกไปที่ CVD ก็มีเริ่มสร้างทีม CVD ขึ้นมาก็ มีมหาราช
มหาราชนี่คือใครคะ
เสียชีวิตไปแล้วนักพากย์ดังสายอีสาน
อ๋อเหรอคะ
ครับมหาราช เจ๊อ้อย
อ๋อก็คืออาอ้อยสุมาลี
สุมาลีนี่ ครับแล้วก็
อืม
คุณกุ้ง
พี่กุ้งโสภิตา
จรัสกร
อ๋อพี่กุ้งจรัสกร อ๋ออากุ้งดำค่ะค่ะ
จรัสกรแล้วก็ป้าเอก
อ๋อค่ะ
ฮะแล้วก็ผมแล้วก็มี ตอนหลัง ก็
มีป้าหนูกนิกา
ใช่ยังป้าหนูนี่เข้าไป อีกล็อกหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
อายการว่ามีการ
มีการเปลี่ยนแปลง
คือคล้ายๆว่าคุณสุวัฒน์เจ้าของก็อยากจะให้ทีมดีขึ้น
อ๋อ
ก็ดึงป้าหนูพี่หนูกรณิกาคุณโอ๊ตจักริดคุณปิยะ
ค่ะ อ๋ออันนี้คือเข้ามาทีหลัง
เข้าไป มันจะเรียกว่าทีหลังไม่ได้เขาก็ทำ
อืม
CVD มาก่อนนะ
อ้าวเหรอคะ
เพราะ CVD เสียงเอกเขาทำมาก่อนไง
อ๋อโอ้
เสียงเอกนี่ก็ทำ CVD มาก่อนเลยนะครับ
ก็หมายความว่า CVD เนี่ยเอาพูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็นทีมเก่าของเสียงเอก
เป็นที่เสียงเอกเขาทำมาก่อนเลย
อ๋อแล้วก็คือ เสียงเอกเนี่ยก็คือเข้าไปอยู่ใน CVD นั่นแหละใช่ไหมคะ
ครับฮะแล้วทีนี้ก็มีปัญหา
อ๋ออ๋อ
กันคือ
อืม
ตอนนั้นคุณชัยยุทธ
ก็คือเรื่องภายใน
สร้างไปไหนสร้างหนังขึ้นมา มีตั้งบริษัทขึ้นมาก็ดึงเสียงเอกไป
ค่ะ
ก็ CVD เขาสร้างขึ้นใหม่
อ๋อ
เอาพวกผมเข้าไปสร้างทีมกัน
อืม
แล้วตอนนั้นก็พอทางนู้นมีปัญหาก็มีการตกลง คุณโอ๊ตจักริดคุณปิยะพี่หนูมาเลย
อืม อืมแต่ว่าตรงนั้นน่ะ CVD International อยู่มายาวนานมากนะคะอาอ๊อด
นานครับนาน
กี่สิบปีนะคะที่อาอ๊อดอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฉพาะผมไปอยู่ CVD ตั้งแต่
นานมาก
34 3 พ.ศ. 33
โอ้ อยู่จนถึงประมาณพศอะไรนะคะอาอ๊อด
2533 สี่
ที่ CVD เขาปิดตัวนะคะ
อืม
สัก30ปีถึงไหมคะ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
20 กว่าปี
20กว่าปี
ครับ
ที่อยู่ CVD International
ครับ
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นที่มีการปิดตัวคือว่าเขามีการเปลี่ยนเจ้าของ ถูกไหมคะ
ไม่เปลี่ยนนะ
เออ
คือไม่เปลี่ยนอ่ะตอนหลังทำไปทำมาก็มีช่องสามมาเทคโอเวอร์
อ๋อ ก็คือที่หนูเหมือนเขาเปลี่ยน
คือมันหุ้นส่วนจะแตกคอกัน
อ๋อ มันก็เลย
ก็ช่องสามก็มาเทคโอเวอร์
โอ้ตอนนั้นหนูเสียดายมากอ๋อรู้ไหมตอนที่ยุ่งเข้าไปแล้วยุ่งไปนั่งดูพวกอาอ๊อด
ครับ อืม
พากย์กันน่ะหนูตอนนั้นหนูเป็นแบบเด็กฝึกอะแล้วหนูรู้สึกแบบ
อืม
<tsk> ทำไมไม่ take กันเลยอะ
<chuckles>
ทำไมทำไมทำไมลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแล้วแบบเหมือนกับอย่างเวลาหนังชั่วโมงหนึ่งอะก็พากย์แทบจะชั่วโมงนิดๆคือแทบไม่
นะ
take กันเลยแล้วหนูก็รู้สึกทึ่งมากนะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้อาอ๊อดพากย์มาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
ครับ โอ้ CVD เอ้ยทำถึงไงหรือก็เร
ทั้งหมดทั้งหมดเลยที่อาอ๊อดพากย์มาค่ะ
ิ่มพากย์หนังกันเลยอาชีพพากย์หนังกันเลย
เริ่มใช่ค่ะ
โอ้โห2510อ่ะ
โอ้โฮ50นี่มัน60 65 55ปีเหรอ
ได้ครับนี่ 72แล้วนะ
โอ้โฮ โอ้โฮอาอ๊อดสุดยอดเลยอะอาอ๊อดอยู่กับมันยาวนานมากแต่อาอ๊อดยังดูแข็งแรงดูไม่เหมือนคน72เลยนะคะจริงๆแล้วอาอ๊อดอะหนูถามนิดหนึ่งว่าพออาอ๊อดเนี่ยพากย์มายาวนานอย่างเงี้ยแล้วมาส่งต่อที่ลูกสาวอะหนูถามนิดหนึ่งว่าอย่างน้องแอ๋มเนี่ยเขามาพากย์เนี่ยเอ่อคือแบบอาอ๊อดภูมิใจกับลูกสาวคนนี้มากแค่ไหนคะหนูถามหน่อย
คือเริ่มแรกอะนะฮะผมถามแกตอนจบปริญญาตรีบอกแกบอกจะเรียนโท
ค่ะ
บอกเอาโทก็โทสิไม่เป็นไรเอาเรียนต่อให้ตั้งใจเรียนก็จะเรียนก็มีแต่ตอนเล็กๆก่อน
อา ค่ะ
เข้าไปที่ CVD นี่แหละ
อา
ตัวสักตอนนั้นสัก6 ขวบ
อ๋อเริ่มน้องแอ๋มพากย์
7 ขวบ ไปเที่ยวตามพ่อไป
อา
ก็ไปคลุกคลีอยู่ในห้องอัดก็รู้จัก control รู้จักอะไร
ค่ะ
ไปเจอคุณฝนเข้าคุณฝนมิ่งขวัญ
อืม อ๋อ
เขาก็ไปเป็นผู้คุมแล้วไปอะไรอยู่นะเป็นผู้
อ๋อ พี่ฝนเป็นผู้กำกับ
กำกับ เป็นผู้กำกับด้วยมันอะไรเขาอยู่ในนั้นด้วยเขาเป็นสนิทกันไง
อืม
นั่นก็บอกอ้าวไปดูไงอ่ะน้องแอมพากย์ตัวนี้เนี่ย
อืม
ค่ะคืออะไรเขาก็ไปผมก็ไปอยู่ห้องผมพากย์หนังอยู่ไง
อ๋อค่ะ
นี่ก็วิ่งเล่นอยู่ห้องนู้นห้องนี้
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องอะไรเขาหรอกแล้วก็นะฝนเขาก็พากย์ไปสองคำมั้ง
อืม
ทีนี้ก็ไปมีเสียงเด็กกันเลยเออแอมพากย์ได้เอาไหมแอมพากย์ไหมก็สนุกก็ตามไปก็พากย์
อา
มาจุดจริงๆคือคุณต๋อง
อ๋ออาต๋อง
นี่แหละครับ
มาพากย์ Lilo and Stitch ใช่ไหมคะ
เจ้าแอมมาเลยเอาเจ้าแอมมาก็
อา
พอนั่นก็วันนี้มีคิวผมก็รับจากโรงเรียนเลย มาส่งที่แกโคนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นั่นละคุณต๋องนี่เขาหนุนที่สุด
อ๋อค่ะ
ครับนั่นแหละคุณต๋องก็ สร้างขึ้นมาเลย
ก็เลยน้องแอมก็เลยได้เริ่มจากจุดนั้น
ก็เลย ไม่เรียนแล้วไม่ทิ้งปริญญาโทแล้วผมก็เลย
อ๋อ
คุยคุณไก่ตอนนั้นมันช่องสามมี cast การ์ตูน
ค่ะ
ผมบอกไก่เดี๋ยวฝากแอมไป cast หน่อย
ค่ะ
คุณไก่นายนาเนี่ย
ค่ะ
คุณไก่ก็โอเคส่งมาเลยพี่
อา
ผมก็ส่งแอมไปหาน้าไก่นะ
ค่ะ
ไป cast การ์ตูนก็เกิดติด ก็เลยเข้าภาคที่ช่องสาม
อืม อืม
จากนั้นเขาก็เลยพากย์ยืนยาวมา
แล้วก็อยู่ยาวนานจนถึงบัดนี้
ครับ
ไม่ไปอีกแล้วปริญญาโท
<laughs> ไม่ไปแล้ว
<laughs> เอองั้นยุ่งถามอาอ๊อดอาอ๊อดอาอ๊อดต้องรู้แน่ๆว่า น้องแอมเนี่ยเขานอกจากคือแค่อยู่ในวงการพากย์อะมันไม่ใช่แค่อยู่ในวงการพากย์แต่น้องแอมเป็นตัวท็อป ถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นนี้
ครับ
อาอ๊อดรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็ คือ เราก็ส่งเสริมลูกแต่จะเตือนลูกตลอด
ค่ะ
ดีใจอะดีใจคือเขามีอาชีพแล้วเขายังไม่เอาทางนี้
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าถ้าเอาดีทางนี้ จำคำไว้
ค่ะ
อย่าลืมตัว
อา
รักษาเวลาให้สำคัญ
อืม
นอบน้อมเคารพผู้ใหญ่
น้องแอมนี่มาตรงเวลาตลอดนะอาอ๊อดมาก่อนเวลาด้วย
ครับผมจะสั่ง
อืม
สอนไว้ก่อนคำไหนแล้ว
ค่ะ
ไปก่อนเวลา
ค่ะ
เราไปนั่งรอเขาดิเขามานั่งรอเรา
อืม
แล้วก็อย่าลืมตัว
โอ้อุ๊ยน้องแอม
เคารพนบนอบต่อผู้ใหญ่
โอ
ผู้อาวุโสกว่า
้ แล้วอาอ๊อดมีสอนน้องแอมบ้างไหมว่าเนี่ยเวลาเนี่ยจะพากย์เนี่ยต้องพากย์อย่างงี้อย่างงี้เนื่องจากประสบการณ์เราเยอะ
ไม่เคย
ไม่เคยสอนเลยเหรอคะ
ไม่เคย
โอ้
ให้เขา <laughs> ดูเอง
อ๋อเหรอคะ
เอาหนังเช่าหนังมาดูอะไรดูแล้วใช้ให้เขาใช้ทักษะเขาเอง
อ๋อ อ๋อโอ้แสดงว่ามาจาก DNA เลยนะเนี่ย ไม่ได้สอนตอนแรกยังนึกว่าเออ
<laughs> คือไม่ได้สอนเลยครับไม่ได้สอนเลย
อาอ๊อดจะสอนน้องเสียอีก
ไม่ได้สอนฮะไม่ได้สอน
อ๋อเหรอคะ
ผู้ที่จะสอนจริงคือคุณต๋องมากกว่าคุณต๋องมีอะไรก็แอมเรียกไปก็แอมก็ไปอยู่นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อคือเราปล่อยลูกเลยให้ลูกไปอยู่ในมือของคนที่แบบ
ครับปล่อย
<tsk> เป็นครูบาอาจารย์ที่ไม่ต้องมาสอนเรามาสอนเอง
ฮะคือ
อะไรแบบนี้อืม
ผมสอนนี่ ผมกลัวว่าเขาจะไม่รับไม่ได้หรือไงอันนี้ผมเสียงดังแล้วแต่ว่าให้คนที่ทางด้านนี้เขา
อ๋อ อ๋อ
สอนให้อะไรก็ให้เขาไปดีกว่า เขาจะมีการเชื่อฟังกว่า
อ๋อ อ๋อ <chuckles> พ่อลูกอะเนาะ
<laughs> จริงไหม ฮะฮะ
พ่อลูกเราไม่คุยกันเองอะนะหนูเข้าใจ
ครับ ฮะเหมือนสอนขับรถนะฮะสอนขับรถสอนไม่ได้ผมสอนลูกไม่ได้หรอก
<laughs> เออมันมีคลิปสัมภาษณ์อันนึงอ่ะอาออสยุ่งมาสัมภาษณ์น้องแอมไป
ฮะ
ก็ถามน้องแอมเหมือนกันว่าพ่อสอนไหมเออพ่ออยู่อะเครียด <laughs> บอกเออแอมว่าแอมอะให้คนอื่นสอนดีกว่าอะไรเงี้ยแบบว่าเหมือนอยู่ด้วยกันเองแล้วแบบอาจจะเพราะว่าเราเป็นพ่อเราเลยคาดหวังอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
อืม ครับ ใช่ ๆไม่
น้องก็เลยอาจจะแบบเออเราแบบ อยู่ของเราเองดีกว่าเราเรียนรู้กับคนอื่นดีกว่าอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นอาอ๊อดก็เลยปล่อย
ครับครับ ครับ ปล่อย
โอ้นี่เขาก็น่าชื่นใจเนาะเหมือนกับได้รางวัลด้วยนะน้องแอมอะได้รางวัลตั้งหลายรางวัลไหมคะ
<chuckles> ครับ ก็
จากทางช่อง3ที่เป็นชินจัง
อา
ที่น้องแอมพากย์
โทรทัศน์ทองคำ
อ๋อใช่น่าภูมิใจแทนเนาะ
<chuckles>
โอเควันนี้อาอ๊อดมีอะไรที่จะฝากกับถึงแฟนคลับของอาอ๊อดบ้างไหมคะ
อ๋อ ก็ ขอบคุณนะครับ ต้องขอบคุณแฟนคลับที่ยังจำได้ แล้วก็ทักทายมา
ค่ะ
มีบ้างครับ
ค่ะ
ก็ยังขอบคุณครับ ก็
อืม
ถ้าหากว่ายังทำงานได้อยู่ก็จะทำไปเรื่อย ๆ อะครับ
ค่ะ
ใครเรียกก็มา
ค่ะ
ครับ คือได้พากย์ดีกว่าพากย์ได้ครับ
อ๋อ <laughs>
<laughs>
เออจะได้ไม่เหงาด้วยเนาะเพราะว่าเราพูด
ใช่ครับใช่ครับใช่
พากย์มาทั้งชีวิตน่ะนะคะอาอ๊อด
ใช่ครับใช่
โอเควันนี้ยุ่งขอบคุณอาอ๊อดมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาออกช่อง
ครับครับ
YungTube Channel ก็หวังว่าแบบแฟนๆอาอ๊อดที่คิดถึงเสียงของอาอ๊อดเนี่ยนะคะก็จะอิ่มอกอิ่มใจนะคะกับคลิปนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆ YungTube Channel ขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับ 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 ค รับขอบคุณเจ้าของคลิป <unintelligible> แฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรักษาสุขภาพอาอ๊อดค่ะถ้าหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญกับนักพากย์คนสำคัญคนต่อๆไปถ้าอยากจะให้สัมภาษณ์อาอ๊อดเพิ่มเติมในประเด็นไหนก็คอมเมนต์ไว้นะคะถ้าเผื่อยุ่งเจออาอ๊อดนะคะก็จะมาสัมภาษณ์เพิ่มเติมให้วันนี้ขอบคุณอาอ๊อดมากๆเลยรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ